ดูดวงรายเดือนราศีพิจิก พยากรณ์รายเดือนวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนสองห้าห้าเก้า ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกถึง สิบห้า ธันวา ด้านการงานการเงิน ทางด้านการงานของชาวพิจิกในเดือนนี้ มีเกณฑ์ยุ่งยากให้ระวังคนคิดไม่ดีเกี่ยวกับงานที่มุ่งหวัง การประสบความสำเร็จ จะมีการติดขัดแบบไม่น่าจะเป็น ขอให้คุณเข้าหาผู้ใหญ่ที่มีอำนาจเหนือกว่าไว้ จะได้รับผลดีมากกว่า การตัดสินใจทำอะไรด้วยตนเองนะคะ หากคุณลงทุนทำธุรกิจกับเพื่อน ให้ระวังการคดโกงที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดคิดมาก่อน กว่าจะทำกันได้ค่ะ ทางด้านการเงินคุณมีเกณฑ์ที่ดีในด้านรายรับ หาง่ายจ่ายคล่องไม่มีเหลือเก็บเลยค่ะ ความรัก ความรักของคุณในเดือนนี้สำหรับคนที่มีคนรู้ใจแล้ว มีความมั่นคงดี มีความรักความจริงใจให้กันเป็นอย่างมาก คนโสดจะได้พบรักแท้ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน และคุณจะได้รับข่าวสารจากคนที่คุณรอคอยในเร็วๆนี้ด้วยนะคะ ด้านครอบครัว ในครอบครัวเดือนนี้จะมีการเดินทางท่องเที่ยวอย่างสนุกสนาน แต่จะมีเรื่องกลุ้มใจเกี่ยวกับเด็กๆหรือบริวาร ที่จะทำให้ทุกคนเป็นห่วง อาจจะซุกซนมากจนหกล้ม ให้ระวังการเจ็บป่วยเป็นไข้เล็กๆน้อยๆจากความประมาทของตนเองในเดือนนี้ด้วยนะคะ ดูดวงรายเดือนราศีพิจิก พยากรณ์รายเดือนวันที่หนึ่งถึงสามสิบพฤศจิกายนสองห้าห้าเก้า ราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดวันที่ สิบหก พฤศจิกถึง สิบห้า ธันวา ด้านการงานการเงิน ทางด้านการงานของชาวพิจิกในเดือนนี้ มีเกณฑ์ยุ่งยากให้ระวังคนคิดไม่ดีเกี่ยวกับงานที่มุ่งหวัง การประสบความสำเร็จ